คันนี้ออกดีกว่าอ้า
พ่อจ๋าพ่อจ๋าผมอยากได้คันใหม่อะผมเบื่อคันนี้แล้วอะ
พ่อจะซื้อจีโอโน่ให้แกนะ
ไม่เอาหนูจะเอาโซนิก
ไม่อะแต่ทีนี้ก็เกือบตายไปแล้วนะ
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นถ้าผมขับโซนิกอะมาเดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่ามันเท่ขนาดไหน
โอเคลูกพาไปดูดิว่ามันเท่ขนาดไหนไปไปไป
ได้เลยครับพ่อ
เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยโซนิกอะไรมาดูดู มันหล่อขนาดไหนวะไหนมาดูหน่อยดูมันหล่อขนาดไหนวะ เฮ้ยโอ้โหนี่มันโซนิกลูก CB นี่หว่า คันนี้ใช่ไหมที่ลูกอยากได้อ่ะ
ผมอยากได้มากๆเลยดูสิคนขึ้นไปนั่งยังเท่อะ
แล้วมึงขึ้นเพื่ออะไรเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเฮ้ย มึงจะขับรถกูไปไหนเนี่ยเอาลูก
ผมจะเอาคันนี้ผมอยากเอาคันนี้
ลูกมันเอาไปแล้วลูกมันเอาไปแล้วอ่ะ เสียใจด้วยนะมันมีเด็กกระโปรงเอาไปแล้ว เอ้ยช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อคันใหม่ดีกว่า
รถมันดิพ่อ
กูไปต่อยแม่งเลยสัสเฮ้ยมาขโมยรถมันก็ได้วะเมื่อกี้มันขับลีดมา มาลูกมาลูกเดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อ โอเคจับไว้ลูกจับแน่นๆนะโอ้โอ้โอ้โนจับแน่นๆนะลูก จับแน่นลูกโอ้
โอ้
จับแน่นๆนะลูก
ถนนมันลื่นนะเนาะ
เออถนนมันลื่นนะลูก เราต้องระมัดระวังนะลูกเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังไม่งั้นชีวิตและทรัพย์สินของเรามันจะเสียหายได้นะลูก
โอ้โอ้
อย่าไป โอ้ยช่างมันเถอะลูกเออลงมาลงมาเราเดินเอาดีกว่าไป อ๋อถึงแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้วสวัสดีครับช่างมีโซนิกเหลือบ่นอเหลืออยู่คันนึงลุงอ๋อมันแรงไหมอ่ะผมอยากจะได้ให้ลูกสักคันนะโอ้ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยลุงแรงแรงแน่นอนโอ้แรงจริงหรือเปล่าไหนเอามาดูหน่อยดิอ๋อรถคันนี้นี่คือมัน
โอ้
limited edition มากเลยลุงคือลุงต้องเดินไปหลังร้านนะผมจอดไว้หลังร้านเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเด็กแว้นมาขโมยไปนะโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอโอเคโอเคไหนขอดูหน่อยนะได้เลยครับลุงทดสอบก่อนขับขี่ได้เลยนะเอ้ยทดสอบก่อนซื้อได้เลยนะจ๊ะโอ้ยโปรโมชั่นนี้มันช่างดีเหลือเกินไปลูกลูกลูกไปไหนแล้วลูกลูกดูอะไรเนี่ยลูก
ผมอยากได้โน้ตบุ๊ก
เหรอ อันนี้มันใช้ไม่ได้นะลูก อันนี้มันเป็นของช่างนะมันดูหนังโป๊ไม่ได้นะ
พ่อดูเหรอ
ไม่ <laughs> มาเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูโซนิกนะลูกมาลูกมาลูกตามมาลูกโอ้เนี่ยล้อโซนิกโอ้ my god มันเหมือนคันนั้นเลยลูกดูดิใช่ไหมเหมือนปะ เหมือนอยู่นะ
เหมือนผมชอบขายั้งมันมากเลย
ขายังเหรอ โอ้อะลองเบิ้ลหน่อยดิลองเบิ้ลหน่อยดิ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เสียงแรงมากลูก โอ้พอแล้วลูกพอแล้วลูกหนวกหูลูก เฮ้ยพอแล้วลูกเดี๋ยวพ่อขอเช็คสักหน่อยนะกันว่ามันแรงไหมช่างบอกว่าลอง test ก่อนจ่ายได้มาเดี๋ยวมันลองดูดิลูกซ้อนมาซ้อนมา ไปพร้อมยังพร้อมยัง
อ้อม
ลองหน่อย อุ้ย โห โหแรงมากลูก โหโหโหมันแรงมากลูก โหโหโหแรงมากลูกโอ้โห200แล้วลูก โอ้โห โอ้โห โหมันแรงมากลูกโอ้โห
แบบไม่โหลดพ่อ
โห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  โหโหเบิ้ลตัดเลยลูกเบิ้ลตัดเลยลูก โหแรงจัดแรงจัด โหแรงมากลูกแรงมากเลย ไปลูกยกล้อต่อสับโอ้โหโอ้โหลูกเป็นไงลูกโอ้โหโคตรแรงเลยลูก โอ้โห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  โหโห โอ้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 
มันแรงมากเลยพ่อ
ใช่ไหม ผมมันแรงมากเลยนะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันสักแป๊บไปน้ำมันรู้สึกมันจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
เติมน้ำมันหน่อยครับ เติมน้ำมันค่อยครับอ๋อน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 โอ้ โน โน โอ้โน โน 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 โห โหลูก โห โหยกล้อยาวมากลูกโอ้โหโอ้
ไม่พูดไง
อ๋อเหรอทำไมไม่พูดล่ะลูก
ไม่พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ลูกท่องแม่สุภคูณก็ได้
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 18โอ้
เดี๋ยวลูกรถพังแล้วลูกโอ้โห
ทำไมเนาะ ทำไม
เอ้ยล้อมันพังเลยลูกโอ้โหรถมันแรงเกินไง
ทำไมเนาะ
โอ้ไม่นะ
กำลัง นั่งกอดล้ออยู่
โอ้มันพังลูกลงมาลงมาไหนลูกลองเอาเจียโน่ของลูกมาแข่งกับพ่อดูว่ามันแรงจริงไหมลองเจียโน่มาแข่งดิลูก3 2 1ไป โอ้ โห โห ตามทันบ่นอตามทันบ่นอโอ้โห ส่งลุงนะส่งลุงนะ
ผมไม่เห็นสนเลยว่า
เอาลูกหายไปไหนลูกโอ้โห ไม่เห็นเลยลูกไม่เห็นฝุ่นไม่เห็นเงาเลย อะไรเนี่ยโอ้โหสู้ทรงลุงไม่ได้เลยนี่ ผมมาแล้ว
250เองอุ้ย
โอ้200เองเหรอพ่อนี่ขับไป400เลยนะ รู้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหแรงจัดอ่ะ เฮ้ยลองเอาโซนิกกับโซนิกมาดิเฮ้ยสาวสกอยลูกสาวสกอยสวัสดีจ้าผู้สาวมีผู้บ่าวยังนอ ยังไม่มีเลยค่ะ สาวสกอยไม่มีผู้บ่าวป่ะลูกทำไงดี
เฮ้ยผมไม่ชอบอ่ะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะแข่งเป้าค่ะ
อ้าว
แข่งเป้าแพ้เป็นแฟนนะแพ้เป็นเคมาดิมาดิโอ้โหสาวสกอยว่ะเอ้ยสู้ไม่ได้เลยเนี่ยพี่โอ้โห โห โห ลูกสาวสกอยโคตรแรงเลยลูกโอ้โหทำไงดีเนี่ย โอ้ my god โอ้ลูกไปไหนแล้วลูก
อยู่ข้างหน้า
โอ้ลูกสาวสกอยโคตรกากเลยลูก ไปละไปละโอ้โห โอ้ยพ่อยกล้อใส่เลยโอ้พ่อยกล้อใส่เลยลูกโอ้โห งานอ้อ3 2 1ไป โอ้ยโอ้ยออกก่อนว่ะลูกโอ้ลูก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 โอ้โหลูกแม่งแรงว่ะลูกแม่งแรงว่ะโอ้พ่อสู้ไม่ทันแล้วลูก โอ้พ่อวิ่งไม่ทันเลยเฮ้ยว้าว เอาลูกลูก <laughs> ฝุ่นกรุ๊บเลยว่ะ เฮ้ยยกล้อมียกล้อโชว์ด้วยนะ เฮ้ยมันแรงกว่าวะ เฮ้ยยกล้อ <laughs> เฮ้ยลูกแม่งยกล้อใส่เลยว่ะเฮ้ย โหแรงเกินโอ้พ่อก็สู้ไม่ได้ทีนี้
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูท่าดิ <laughs> เฮียโคตรเท่ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนจัด
ไอ้นี่มันก็จะเอาเด้นี่
เออมาดิมาดิมาดิเอ้ยด่าซูเปอร์แมนอะโคตรเท่เย้เย้ หนาโคตรเชิดอะ3 2 1ไป อ๋อโอ้โห โอ้ โห โอ้ โอ้ my god โอ้โห โคตรแรงเลยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยมาแล้วว่ะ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหมือนจะมีคนมานั่นน่ะลูกน่าจะมานะ โอ้ยแต่โซนิกขับ400กว่านะ คันนี้ได้แค่390เอง
394เอง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเท่ากันดิ แต่ว่าคันนี้น่าจะแรงกว่าหรือเปล่าคันนี้ออกดีกว่า คลิปหน้าเรามาทำคันนี้ดีกว่าเว้ยแรงว่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพ่อขอเอาเงินไปจ่ายช่างก่อนนะ รถแม่งแรงจริงป่ะ very good